ครับ สวัสดีครับ ช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับ ลูกค้าเอาเครื่องเข้ามาทำที่ร้านเสร็จแล้วนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ ผมทำหัวที่ลูกค้าส่งเข้ามานะครับ ทำทางร้านนะครับ จัดเข้าชุดล็อกตะแกรงนะครับ เปลี่ยนแกน เปลี่ยนลูกปืนนะครับ เพราะว่าเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเราทำ standard โรงงานแต่ก่อนเนาะ เนี่ยครับ มันสึกแบบนี้นะครับ ไม่กินเกลียวเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำให้แกนสึกเร็วด้วยนะครับ หัวนี้ของคุณพ่อสำราญ ฐานะวันนะครับ อยู่อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่นนะครับ ผมทำชุดล็อกให้นะครับ เพื่อจบในระยะยาวนะครับ อันนี้เอาไปสีเร็วๆ นะครับ พ่อน่าจะมีหน้าแปลน 130,000 แล้วนะครับ โอเค หัวนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับ ผมจะส่งกลับวันนี้นะครับ เปลี่ยนแกน เปลี่ยนลูกปืน 1,900 เป็น 2,900 กับชุดล็อกตะแกรงนะครับ แล้วก็ตะแกรงได้ใส่ใหม่ให้นะครับ เพราะว่าพ่อไม่ส่งตะแกรงมา 2,900 บวกอีก 650 นะครับ เป็น 3,500 3,600 ประมาณนี้นะครับ 3,700 รวมส่งกลับนะครับ หัวนี้ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากส่งเข้ามานะครับ ทำนะครับ ก็เนี่ยครับ ส่งมาแบบนี้นะครับ ส่วนหน้าแปลนลูกค้ามีไม่มีค่อยแจ้งนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีหน้าแปลนนะครับ เราใส่หน้าแปลนก็ผมก็จบให้ 4,300 ประมาณนี้นะครับ 4,300 รวมส่งกลับนะครับ ระบบงานหนักก็คือเปลี่ยนแกน เปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนทุกอย่างนะครับ ตะแกรงขัดอย่างเงี้ยนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ